มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ ก็วันนี้วิ่งมาทาง ล่องนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ10เที่ยงนะครับเที่ยงกว่าๆนะครับตอนนี้ สาเหตุที่วิ่งมาทางล่องนี่ก็เพราะว่า431ช้านะครับ431นี่เพิ่งผ่าน บ้านไผ่ไปเมื่อสักพักเนี่ย431วันนี้นี่ช้าอยู่ราวๆ50 นาทีนะครับวันนี้ ก็เลยได้ปล่อยตอง5จากบัวใหญ่นะครับวิ่งมาทางล่องเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องรอ ไปแล้วครับขบวนตอง5ปขลเปิดหวีดทักทายนะครับ